เริ่มทยอยเอาต้น ไม้ประดับในบ้านนะ ออกไปอาบน้ำหน่อย ล้างฝุ่นล้างอะไรที่มันจับใบ ปีหนึ่งทำหนเดียว นอกนั้นก็อยู่ในบ้านตลอด วันนี้ก็เอาอะไรล่ะเนี่ย เดหลีใช่ไหม เดหลี กับ ว่านหางจระเข้ ออกไปล้าง ขี้ฝุ่นที่มัน เกาะตามใบออกหน่อย อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำให้น้อง ว่าจะขยายกอว่านหางจระเข้อยู่ขยายออก ยังไม่มีเวลาเลย มันแออัดแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ไม่ว่าง เดี๋ยวเดือนหน้าก็ต้องกลับเมืองไทยอีก จะมีเวลาทำไหม หรืออาจจะไม่ได้ขยายอีก ก็แค่เอาไป เอาน้ำเนี่ย ล้างใบออก หลังจากนั้นก็ เย็นๆก็ยกเข้าบ้านคืน แต่ไม่ได้เอาออกไปทีเดียวนั่นหนัก